ไอ้ช่างน้อยทำงานอะไรมาถึงขับ Z800 โอเคกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wee thailand วันนี้มีรถ Z800 ของเพื่อนนะครับ ชื่อไอดีมนะครับ แวะมาหาที่คอนโด ก็เลยนัดมารีวิวซะเลย โอเคเดี๋ยวไล่ของแต่ง จากหัวไปก่อนแล้วกัน โอเคครับ อันนี้เป็นกระจกปลายแฮนด์ อันนี้กี่บาทพอรู้ว่าดีม
ประมาณ
600เหรอ
600กว่าบาท
600รู้สึกว่าจะใส่ไล่น็อตทองทั้งคันเลยนะฮะ น็อตทองทั้งคันเลย
เนี่ย
นี่ตรงนี้ก็ทอง แม่งเก็บทุก detail จริงๆ เล็กๆแม่งก็เอานะฮะ <laughs> เอาหมด โอ้โห ตรงหลบๆตรงนั้นมันก็เอาน็อตทอง เอาสรุปเป็นว่าคันนี้น็อตทองทั้งคันนะฮะ แล้วก็มีเบาะแต่ง
ก็
เท่าไหร่ฮะ
1,300รวมสับ
อ๋อ สับ1,300
ใช่ครับ
แล้วก็กันรอยถังน้ำมัน
ก็
H2C
สี่
H2C ฝาถังน้ำมันแต่ง ของอะไรอะ่ะ มันคือ Quick Action ป่ะ
ใช่3,800
อ๋อ TWM
ใช่
3,800มีอะไรอีกอุดกระจก
กระจกน็อตทั่วไป
อันนี้แฮน
แฮ นไฟ
ไฟเท่าไหร่ครับ
หมอบ1,300รวมเปลี่ยนครับ
อ๋อ1,300รวมเปลี่ยน ชิวหน้า
หน้า K2 1,200
1,200น็อตทองทั้งคันจริงๆ นี่ครับ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ ปั๊ม เป็นแบบ เรเดียมป่ะ ต่อขา
เรเดียนเมาส์
เข้ามา อันนี้เป็นของเดิมติดรถ
ใช่
S1000 ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ของเดิมติดรถได้พันครับ
กี่บาทนะ
15,000รวมขา
15,000รวมขา เอ้ย ไม่แพงเท่าไหร่
แพงไม่แพงมือสองนะ
อ๋อ มือสอง แล้วก็
แล้วก็กันล้มหน้า
สปูน เอ้ยเขาเรียกอะไรนะกันล้มหน้า
ปูน ไม่รู้เขาเรียกอะไรเหมือนกัน
<laughs> กันล้มหน้านั่นแหละ ก็ท่อ คอ 2.5 ป่ะ
ท่อ2.5
กี่บาทตัวนี้กี่บาท
อันนี้14,500
14,000 ตีเป็นเลขกลมๆ 15,000นะฮะ เดี๋ยวไปฟังเสียงท้ายคลิปเนาะ โอเค แล้วมีอะไรอีก
มีอะไรมากยัดซุ้ม
ยัดซุ้ม กี่บาทวะ
ไฟท้าย MD
ไฟท้าย MD ด้วย กี่บาท
3,000
3,000 เปิด
3,800
ให้เขาดูหน่อย แต่เมื่อคืนขี่ตามสวยมากเลยนะไฟท้ายตัวเนี้ย
2,800
เปิดไฟเลี้ยวให้หน่อยดิ นี่โคตรสวยเลย 3,800 นะฮะ เฮ้ยโอ้โหตรงนี้ก็เอานะ ตรงนี้ก็น็อตทองไม่ได้เลยจริงๆ
ยังไม่หมดยังไม่หมดแค่ช่างบอกว่าของที่เหลือยังไม่มา
มีอะไรอีก อ๋อแล้วก็มี Spoon ตรงนี้กี่บาทรู้ป่ะ
ปูนนี้มากับรถไม่แน่ใจเหมือนกัน
หรออ๋อ
700-800
กันแข้ง
แข้งศูนย์ 3,000
3,800
ประมาณนั้นครับ โดยรวมก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็สายถักเฮล
อ๋อสายถักเฮลเท่าไหร่
สายถักเฮล3ทาง
3ทาง นี่
ใช่ สายถักเฮล3ทาง แล้วก็สายคลัตช์ระฆังทอง
สายคันละครั้งกี่บาท
360
360คันนี้วิ่งมา
ใช่
กี่โลวะ
ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ เท่าไหร่ สองอ้าวอันไหนวะอันนี้
28,000 โล
28,000 โล
เจอปัญหาบ้างไหม
ยัง
ยังไม่เจอใช่ไหม
ไม่มีอะไร
ยังไม่เจอปัญหาตัวนี้เป็นสีสุดท้ายด้วยของ Z8 ปี 2017 ใช่ปะ
2015
15เหรอเอ้าเออว่ะ
ใช่ 2015 17เป็น Z900 เลย
<laughs> เออมึน <laughs> โทษทีอ๋อนี่แล้วก็มี ไฟตาแมว
เดียวแมวเหมียว
ไฟตาแมว
มีอะไรมาก เดิมๆครับ
<laughs> แต่ของอะไรรู้ปะ
แต่ม็อกโค
มอคโค
โพสดังตลาดนิดนึง
เดี๋ยว ให้คนดูลองฟังเสียงหน่อย เผื่อเขาสนใจ
สนใจเลย <laughs> เอาไปเลยครับผมให้
โอ้โห <laughs> แต่มึงน่ารักมากเลย
ดังน่ารักไม่บอกกับรถเลย มีอะไรก็ไม่มี
มี
กันรอยโดยรวมก็ประมาณนี้
อีกไหม กันรอยเท่าไหร่
กันรอยอยู่ที่
H2C
280 บาท
280
ใช่
หมดยังวะ
หม
หาก่อน
ดยังหมดยัง หมดแล้วชุดโซ่สเตอร์เดิม
โซ่สเตอร์เดิม
ใช่ไม่มีอะไรเยอะ รวมก็มานี้นี่ก็เดิมๆครับ ไม่มีอะไรมาก
อ๋อเดิมๆคันนี้ไว้ซื้อแกงใช่ไหม
ซื้อแกงเลย เดิมเดิมสีน้ำเงินก็รอแล้ว
แต่คันนี้ผมว่ามันแจ่มตรงน็อตทองนะแบบมันทุกตัวแหละเว้นตรงเนี้ยทำไมไม่เปลี่ยนวะฮะ
ของหมดของหมด
<laughs> ทำไมไม่เปลี่ยนวะแค่2ตัวเองเนี่ย
ของหมด
โถเอ้ย
ของหมด ร้านอื่นก็แพง
เนี่ย signature ของคันนี้เลยผมว่าแม่งคือตรงเนี้ยโคตรหล่อครับ หล่อโคตร เบรกดีขึ้นปะ
ดูด โดดมือขึ้นเยอะ
ดูดกว่าปั๊มเดิมเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่แต่อย่าไปวิ่งถนนลื่นๆนะ <laughs> ล็อกเลยโดดจะล็อกเลย
อ๋อ
<laughs> เราต้องมีสติตลอดมันไม่มี ABS
เพราะใช่เพราะรุ่นนี้ไม่มี ABS อันนี้มึงเคลือบ ยางมากะให้กูถ่ายเลยใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่ขี่กันนะ
อ๋อตั้งแต่เมื่อวาน
แล้วมันขี่เร็วเหมือนมันสาดขึ้นไปข้างบนยันขอบเลย
อ๋อ โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวให้ดูมิติคนขับนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ สูง170เท่าไหร่174ป่ะ
ใช่ประมาณนั้น
หันมาหากล้องหน่อยดิ มึงใส่หมวกไม่ต้องอายหรอก 174โอ้โห ยังเย่งนะฮะ ผมก็เย่งเหมือนกัน <laughs> บัลเล่เลย
นี่โหลดโช้คมาแล้วเนี่ย
โหลดหน้ามากี่นิ้วครับ
ครึ่งนิ้ว
ครึ่งนิ้ว
นี่ครึ่งนิ้วยังขย่งอยู่เลย
อ๋อ
แม่ง ขับยาก
เดี๋ยวไงเราไปฟังเสียงกันนะครับ
Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas that shiver. Thinking about South Lake, thoughts on the river.
โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับก็ออกมาจากตรงที่เมื่อกี้แล้วนะ ที่เดิมกับที่คันผมถ่ายรีวิวนะฮะ โอเค ไอตัวนี้คอ 2.5 นะครับเป็นท่อสูตร ทั่วไป เอ้ย burnout ใช่ปะ เออ burnout โอเคไปฟังเสียงกัน อันนี้เสียงเดินเบานะฮะ พันรอบ น้ำมันก็จะหมดด้วย <laughs> โอเคเสียงลั่นมาก จริงๆก็อยากจะรอบตัดนะ <laughs> เกรงใจเขา เอ้ยช่างน้อยทำงานอะไรไปถึงขับ Z800
เป็นอันนี้ organizer ครับรับจัดงานอีเวนต์เป็นบริษัท
อ๋อ อ๋อ ก็เป็นทีม organize นะฮะทำงานเป็นอีเวนต์ โอเค
ประมาณนี้
เท่านี้แหละ เห็นน้องๆเขาชอบถามกันว่าพวกที่ขับบิ๊กไบค์ทำงานอะไร ก็ประมาณนี้นะครับ ของ พี่ช้างน้อยเขาทำเป็น ทีม organizer นะฮะ จัดงานตามบูธอีเวนต์อะไรเงี้ย โอเค ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ <laughs> งานเว้ย